สวัสดีทุกท่านวันนี้พบกับผม Crazy Korn นะอยู่กับเกมบาส Basketrio ป่ะ Basketrio นะครับผม ก็เป็นบาสสามสามเหมือนกันนะครับแต่ภาพก็แบบ ออกแนวแบบ สวยหน่อย อ่ะ มา โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นเล่นอะไรยังไงกันบ้างนะครับภาพมันจะ แนวไหนนะครับผม โอเคครับก็มาถึงก็นี่เลย normal เลยนะครับผมไป start นะครับ เริ่มเลยนะครับผมก็เหมือนกันครับสามสาม เรามีตัวละครที่เราเลือกมาตั้งแต่ตอนแรกถูกไหม นะครับ ก็จะแตกต่างกับ สกุลงิ ดันดังนะครับ confirm ไป โอเคครับผม นี่เป็นไงมาแล้วฮะ
Game time.
ก็เหมือนในนี้เลย
Start.
ชูด นี่ไงเหมือนไอ้ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนที่คล้ายๆฟรีสไตล์นะการบังคับ
Ready?
นะครับผม มีแดชมีตบมีอะไรอย่างเงี้ย
Start. Get out of here.
อ่ะ
Nice dish.
ตบมา
Time is all uh-uh.
เฮ้ย เฮ้ยแดชแดชยังไงลืม
Ready? Start. Great pass.
ชูดให้
Nice shot.
นี่เรียบร้อยครับผม เหมือนว่าจะมีหลอดชูดให้ด้วยใช่ป่ะ น่าจะใช่แหละ
Ready?
แล้วก็มีหลอดพลังวิ่งด้วยนะมันจะวิ่งไปแป๊บพลังจะหมดละ
Start.
วิบ้าโอ้โหไม่โดน
Yeah, nice pass.
ผมว่า เยี่ยม ผมว่า เรียบร้อยเลย
Lockdown.
สามแต้มโอ้โห very good นะครับผม มีเต้นโชว์ด้วยไง
Ready?
ก็ยัง ไม่ถึงกับ
Start.
นี่มากนัก ชูดดิครับ ไม่ลง
Think time.
คนเยอะไป
Nice dish. Great pass.
ผมว่า
Good save.
ดี อ่าสามารถปรับมุมกล้องได้ด้วยนะ
Ready? Yeah, nice pass. Start. Yikes!
อ๋อแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ
Thick dime. Nice shot.
เห็นไง นี่มีเข้าไปผลักด้วย
Ready?
อย่างนี้ดีกว่า
Start.
อืม พาส
Three-pointer.
เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ
Ready?
ไม่น่ามีเสียงติ้งติ้งติ้งนะนี่น่าจะมีเบาๆโอเคครับอะไรวะ
Start. What a game.
หมดเวลาอ๋อยอมแพ้ครับผมเพราะเวลายังไม่หมดนะครับก็คือเกม แนวนี้แหละโอ้โห อ๋อ ใจไปนะครับ พี วี พี ก็เพียงเท่านี้แหละนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไร ยากมากมายกับเท่าไหร่นะครับในการเล่นนะ เรียบร้อยพอมองภาพออกไหมอ่ะแรงกิ้งเหมือนกันนะครับผม ของฟันนี่มันของทางเราจริงๆนะครับโอเคมา เราลอง solo ranking กันเลยแล้วกันนะครับ ได้ทีมแล้ว ตัวละครมีตัวเดียวเว้ย ก็คือตัวละครมันจะเพราะ artwork มันน่ารักดี นะครับ แต่ว่าการเล่นผมมองว่ายังไม่ smooth สักเท่าไหร่นะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ชอบแล้วกัน นะครับ
Game time.
Now let's go.
Start.
Lay up for high ไม่ลงตายแล้ว
Rebound. Nice dish.
โดนบังอยู่ข้างหน้านะจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่
Nice shot.
เรียบร้อย
Ready? Great pass. Start. Get out of here.
Still.
Yeah, nice pass.
เรียบร้อยเลยครับมาแบบนี้ โชว์เต้นนิดนึง ก็เนี่ยครับมันจะแบบ จะช้าก็ไม่ช้าจะเร็วก็ไม่เร็ว
Uh-uh.
เฮ้ยโดนแล้ววะ อืมยอด
Ready? Start. Lockdown D.
ยังไงยังไงยังไงมาดิตีนั่นเลย rebound rebound
Big dime.
ว่างว่างว่างเยอะด้วย โอ้โหมากในที่สุด
Time is almost up.
ชูไปก่อนครับผมงานนี้นะเก้าศูนย์แล้วนะครับ
Ready?
ก็ถ้าแบบใครเล่น
Start.
ฟรีสไตล์ มาก็จะแบบง่ายหน่อย
Great board.
โอ้โห rebound นี้เลย
Whoa.
รีบอยเลยเรียบร้อย
Ready? Nice dish.
นิด นึง
Get out of here.
เออเออก็โถ bad จริงก็มีบอกนะครับผมว่าเฮ้ยอะไร bad อะไรไม่ bad ใครรู้วะ อ๋อโอเคพลังความเหนื่อยสามารถไอ้นี่ได้นะแบบว่า ชาร์จได้นะครับผม
Ready? Start. Great pass.
อืม open เลยตายแล้ว
What a game.
give up อีกแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับระบบการเล่นนะก็ไม่มีอะไรยากมากมายนะครับผม โชว์ เน้นแบบว่า street นิดหน่อยนะตัวละครแบบ แต่งตัว นู่นนั่นนี่นะฮะ โอเคครับผมก็ เรามาดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับมี rank มี normal เนาะ private room นี้ปลดล็อกเอาไปลองเล่นกันดู coaching นะครับก็โค้ชน่าจะเป็นพวก training เอาไว้ฝึกนะครับไม่น่ามีอะไร นะครับแล้วก็ด้านบนก็คือจะมีพวก จดหมายใช่ไหมเอ่ยแล้วก็รับออไปเลยครับผม อะไรเนี่ยมีชุดเหรอ Lab Star นะครับ โอเคก็มีให้ดูก่อน พวกของนู่นนี่ก็สามารถซื้อได้นะครับ offer ได้ เสียตังค์อะไรเอาง่ายๆนะฮะ login ครับผม sign in นะครับรับของรางวัลด้วย นะจ๊ะ โอเคต่อมา ภารกิจรายวันนะครับ ก็ทำแล้วก็ได้ของขวัญนู่นนั่นนี่ นะครับประมาณนี้นะครับผมด้านล่างเป็น shop มีเรื่องของ costume ด้วยนะครับ เป็นไง ก็ อย่าง hip แน่แน่ แน่แต่ละชุดหลังเรื่องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับผมก็พอเราๆนี้แล้วกัน นะครับ โอเค นะครับผมอ่ะ ranking นะครับก็สามารถดูได้ว่าใครมันอะไรยังไงโอ้เลยเจ็ดเลยเว้ย นะครับแล้วก็ในเรื่องของ กระเป๋าเราสามารถใช้ของได้นะครับ มีการ์ดอะไรเอ่ย อะไรก็ไม่รู้นะครับ skill อ่ะมาดูในเรื่องของ skill ครับผมก็มี fade away นะครับเราสามารถดูได้นะ กดยังไงนะครับก็ ลองชูด ถอยหลังนิดนึง เข้าไปลองได้นะครับ level up ได้ด้วยนะเออเกมนี้จะมี level up skill นะครับ มาลองกันเลยแล้วกัน เฮ้ยชุบปุ๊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 บ นี่ไง fade away นี่ ไง เออนะครับ fade away ประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ยได้ตังค์ด้วยนะโอเค test test เสร็จแล้วได้ตังค์ด้วย นี่ครับผมสามารถอัปเกรดได้ เป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองมันมีโอกาสเหมือนแบบ อ่า โอกาสเหมือนไม่โดนบล็อกโอกาสอะไรพวกเนี้ยนะครับเราก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็อัพได้นะมันเป็นท่าอะไรวะ ดูซิ อ๋อ เป็นท่า fade back step นะครับ ก็ เอามันอัพทั้งทั้งทีมเลยเหรอ ไม่ใช่ โอเคครับอันนี้เป็น อะไรเนี่ย นะเป็นท่าพุ่งนะครับท่าพุ่ง นะครับ double นะ dash dribble พี dunk focus quick pass นะครับก็มี skill เยอะนะครับผม alley-oop นี่ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ back step แหม intercept นะครับขโมยเพิ่มความ เพิ่มความเพิ่มความเปอร์เซ็นต์ในการติดขโมยนะครับ มีอะไรอีก retrieve นะครับก็ยังไม่มี นะสามารถปลดได้นะอย่าลืมว่าห้าสิบสล็อตก็ค่อนข้างเยอะนะ แปด skill ด้วยกันนะแล้วก็บวกกับการใช้ เพชรเปิดนะครับแล้วก็ training โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ไม่ได้ ขี้เหร่อะไร นะครับผม โอเค ต่อมาครับเป็นการอัปเกรดตัวละครนะก็มีของพวกนี้ นะครับแล้วก็อัพ rank ได้เลยนะครับ ก็จะมีอะไรบล็อกเบิร์กขึ้นมานะครับมี skill นะ skill ขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเรา rank up นะครับแบบนี้นะครับง่าย มี skill เพิ่มขึ้นมาแล้วแล้วก็กดไปเลยครับผม up ไปเลยนะครับผมใช้แทงสิ้น นะครับถ้าจะได้แบบมีเยอะๆนะครับผม ทำต่อครับ เอาให้ดูที่ passive เลยทีเดียวเชียว passive skill ครับผมนี่เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรใส่เข้าไป เปอร์เซ็นต์ steal นะครับ shoot นะครับผมเอาเป็น เปอร์เซ็นต์ steal แล้วกันนะครับในช่องแรกนะครับก็สามารถใส่ passive skill ได้ก็ทำให้ตัวละครเก่งขึ้น มี evo ได้ด้วยนะนะครับผมก็ต้องไปหาของ evo กัน นะครับแบบนี้ โอเค หมดละ อ่ะดู status นะครับผม เกมนี้ครับเรา up status เองเออนะครับเราจะเป็น ไม่การสายไหนก็แล้วแต่ ปุ๊บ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  ไม่เอาก็ได้ จะเป็นบล็อกบล็อกใส่บล็อกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับสาย stamina ได้วิ่งไวขึ้น นะครับบิน shoot นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับสามแต้มหรือ lay dunk นะครับผม บล็อกนะฮะก็ประมาณนี้ เราเป็นสาย pass ด้วยเลยแล้วกันนะ steal ครับผมนี่เราเป็นสาย steal ด้วย save แม่งเลย นะครับอันนี้เป็นสายวิ่ง แต่ skill ครับเห็นไหม skill มาแล้วแต่ใส่ไม่ได้นะครับผมก็เลือกใช้เอา นะครับผมว่า จะจะทำอะไรได้ไหมอันนี้มันเป็น เหมือนกับไอ้เนี่ย เหมือนกับ passive เลย พูดไม่ถูก นะครับก็ยังไม่ต้องใส่ training level แปดครับ เนี่ยเลเวลแปด นะครับผม ต่อมา player นะครับ ก็คือเป็นตัวเรานั่นแหละนะครับผม มี passive อะไรนะครับ extra อะไร skill อะไรใส่การ์ดอะไรนะครับก็มีโบนัสบอกหมดนะครับผม โอเคระบบเพื่อนครับเกมนี้ มา อืมนะครับมีทีมอะไรเนี่ย โอเคก็อ่าเมื่อกี้หลุดนะเอาไปไหนแล้ว เพื่อนนะครับเรา add ได้เลยนะครับปุ๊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 บอยาก add ใครก็ add ไป นะครับตามนี้แล้วก็มี Battle Pass นะครับหรือ Season Pass นี่แหละเกมอื่นๆก็มีเหมือนกัน นะครับผมโอเค Player อ่า win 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 อย่างเดียวนะครับก็ไม่เจออะไรมากมาย นะครับทีนี้ก็เปลี่ยนได้ครับไม่มีอะไร นะครับผมโอเค Setting นะครับผมมีในเรื่องของ กราฟิกนะครับสามารถปรับได้นู่นนี่ นะครับนี่แล้วแต่นะครับ Screen Auto นะฮะ เป็นกลางวันกลางคืนมีหมดนะครับแล้วก็ เอส พี เอฟ นะครับก็ System Recommended นะครับก็ตามนี้ นะครับ Control นะครับแบบ mobile หรือแบบคลิกจอยก็ได้ นะครับหรือยังไงก็ได้ อันนี้แบบไหนเนี่ย คลิกจอยใช่ไหม แบบ mobile ที่ ไม่ออกเลยเว้ย โอเค audio เสียงนู่นนั่นนี่ไม่น่ามีอะไรมากมาย นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝากด้วยกับเกม บาสเกมนี้นะครับผมใครชื่นชอบก็จัดไปนะครับ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับของเกมบาสที่ น่าลองเล่นดูนะจ๊ะโอเคครับผมไปละ